สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ 12 สิงหานะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขเนาะ ตัวเด่นของเราก็คือ 5 กับ 7 นะคะ ตัวรองก็คือ 0 กับ 8 นะ ก็ 50 51 52 53 54 55 57 58 59 เด้อ 70 71 72 74 75 78 79 มันมี 73 เลยนะ 3 ตัวก็ 570 588 870 785 580 809 แล้วก็ 582 021 124 อี 3 ตัวนี้เพื่อนๆจะซื้อตามหรือไม่ซื้อตามก็ไม่เป็นไรหรอกเด้อ เราลงไว้ให้เป็นแนวทางไปดูเฉยๆเนาะ จับคู่ก็ 50 05 58 85 57 75 นะคะ 87 78 80 08 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ แล้วก็เอาลาวสามัคคีเด้อมาซื้อมาดูคู่กันนะ เมื่อคืนลาวสามัคคีเราแตก 3 เด้อ แตก 3 ตัว 2 ตัวบนล่าง 2 ตัวบน 3 ตัวบน สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆทุกคนก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ ที่วางไว้เนาะ วันนี้มันมีลาวพัฒนาลาวสามัคคีลาวเฉพาะกิจแล้วก็ว่า ลาว VIP สามัคคี VIP เนาะ ทั้ง 5 แนวทางเพื่อนๆก็เอาเลข 4 ตัวมันมาตั้งแล้วก็ซื้อ ลาวพัฒนาคู่กับลาวสามัคคี ลาวเฉพาะกิจคู่กับลาว VIP มันจะมาเป็นแบบนี้นะมันจะสัมพันธ์กันเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ ก็ขอให้โชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ โชคดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กันบ้างเด้ออย่าดูเฉยๆ